เงอะ ถึงชื่อช่องผมจะดำแต่ใจผมไม่ได้ดำเหมือนชื่อช่องนะครับผม ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยเลย อยู่กับผมเองดิวนายบัญชีดำอีกเช่นเคยนะครับผมต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วที่ผมบอกว่าแล้วก็ spoil นิดนึงนะครับผมนะคลิปหน้านะครับผมนะอาจจะเป็นในส่วนของผมและเพื่อนเนี่ยมาเล่นในหมวดของ Murder in the Bed Town นะครับผมและคลิปนี้ก็คือ footage นะที่ผมและน้ำได้ทำการลองเล่นในโหมดของ Murder in the Bed Town นะครับผมเราไปดูกันเลยว่าภาพบรรยากาศนั้นภายในตัวโหมดนี้นั้นจะเป็นอย่างไรไปรับชมกันได้เลยครับ Let's go ก็จะเจอ map นานๆ map มีอยู่ map เดียวปะถ้าจำไม่ผิด
อาจจะเป็นงั้นอ่ะเด็กกินเหล้าไปเหล้ามาเดียว
<laughs> มีอยู่แค่ castle เดียวเดี๋ยวซิจะได้เป็นอะไรเอ่ย
Oh no!
สอง murder หรอ
murder มันของ murder อย่างนี้ตลอดอ่ะมันไม่เคยน้อยกว่านั้นอะ มีอีกแบบนึงก็คือเยอะเลยอะ
นี่แปลกแปลก แปลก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  แปลกแปลกแปลกนะแปลกนะแปลกนะ แปลกนะ แปลกนะ แปลกนะอ่ะฮะ ฮะ ฮะ
murder ฆ่า murder ด้วยกันเอง
อะ
ตามนั้น
ฮะ
กดเกมไม่ได้อะ
เกมสอง มาดูดิ จะได้เป็นอะไรกัน โอ้ย สภาพตัวกูเนาะ ตัวมันก็มี
เนี่ยแกะเดี๋ยว
ไหนอะ
เนี่ยแกะ พอเก็บปุ๊บมันจะได้ขนแกะมาแล้วลงเตียงกับเราดู
อ่ะ เอาเฉยเลยอ่ะ
ตายไอดิวฆ่ามันไอดิวฆ่ามันนะฆาตกร
อ๋อ ไม่ทันไม่ทันไม่ทันอ๋อ ไม่ทัน
เอาฆาตกรฆ่าเอง
อ่ะ เอามันดิเอามันดิเอามันดิลุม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  ลุมเลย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 ลุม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  ชนะแล้วนะ อะไร ฆาตกรฆ่ากันเอง ไม่เล่น Murder Mystery 2ไม่สนุกกว่าวะ
กูยิงมาแล้ว
จะตีกูทำไม ตีกูทำไมเรา อ้าวกูจะตายกูจะตายช่วยด้วย อย่ามาตีกู
เนี่ย มันเป็นคนธรรมดาไม่ใช่นัก
เอ้ย เอ้ย เอ้ยทำไม warp อ๋อ อยู่ดีกู warp อ๋อ warp อ๋อ เรียบร้อย
อืมตาย
ไอ้ด้านล่างอ่ะ ด้านล่างอ่ะใช่ใช่ไหม โอ้ด้านล่างว่าใช่ อ้าว เสร็จกูอันเนี้ย กูแล้วล่ะ
จะรีบยิงมั่ว
เสร็จกูแล้วล่ะเสร็จกูแล้วล่ะอันเนี้ย เหลืออะไรอ่ะเหลือฆาตกรป่ะเหลือกี่คนเนี่ย เฮ้ยกูก็เสียวไปเหมือนกันนะ
ฆาตกรเหมือนจะเป็นหัวเบคอนอยู่อ้อไม่ใช่ไม่ใช่หัวไอ้นักบาสอะ หมวกลายเสือ
เฮ้ยว่ากูรู้แล้วใคร
เป็นนักบาสอะตอนนี้กำลังสู้คนอื่นอยู่โลละ ตาย
ตายคือมันตาย
ใช่
ฆาตกรตายเองอะนะ
เอ้าเหลือสองคน ไอ้เดียวอีกคนหนึ่งมึงยิงเลยนะ
เนี่ยนะ
มันเหลือสองคนแล้วเดียว
เฮ้ย ฮิตเลอร์ออกมา ฮิตเลอร์มึงออกมา
อ่ามันได้ธนูเหมือนกันระวังมันได้ธนูเหมือนกัน
เก่าแล้วไงอ่ะ
นี่
คมกว่าแค่นั้นแหละโอ้โหฮิตเลอร์เฮ้ยช่องกูจะเหลืองไหมเนี่ย <laughs>
ไม่หมายถึงทั้งวันเลยทั้งวันเลย
ก็ใช่ทั้งวันอาจจะไม่ได้เล่นเลยเพราะว่าอาจจะตัดคลิปนี้ยาวๆ ก็ถ้าตัดเสร็จก็เล่นเลยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
เอ้าไม่มีดาว ดาบ หายไปไหนไม่รู้
ว่า
ไม่ออก
ทำไมดาบหายอ่ะ
เออฉันนี่ไม่รู้อ่ะอ๋อ เชอรี่ยิงกู
อ๋อ sheriff ยิงมั่ว ไม่ sheriff ตายเองวะ
อืมตายดิเอาอะไร
โอเค เอ้า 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 อะไร
อ่าโดน sheriff drop อ่ะมันเก็บไม่ได้ใครเก็บไม่ได้มันก็ฆาตกรนะ
อ๋อ เอากูตายเลยเอา ฮะฮะ
อ่ะมึงเป็น murder นี่ไอ้ดิว
ใช่กูเป็น murder แต่ murder มันมีอีกคนหนึ่งไม่ใช่เหรอหรือมันมีคนเดียว
ตายไปแล้ว รู้สึกเหมือนจะตายไปแล้วนะ
ยังไม่ตายนี่ออกเกมหมอ
อืมน่าจะเป็นครับ
โอ้จบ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  และนั่นนะครับผมนะคือทั้งหมดของ เนื้อหาภายในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมเป็นไงกันบ้างครับ ส่วนตัวผมเนี่ยผมมองว่าโหมดเนี้ยมันยังไปไม่สุดนะเนื่องจาก หลายเหตุผลหลายปัจจัยเนาะหนึ่งเลยคือความไม่สมเหตุสมผลที่ Murder สามารถ kill Murder ด้วยกันเองได้นะเรื่องของด่านเนาะที่มีน้อยเกินไปซึ่งออกมาแค่ด่านเดียวนะครับผมนะความมั่วนะที่ เรียกได้ว่าอาจจะไม่ใช่ Murder Mystery แบบแท้ true เนาะเนื่องจากมันตะลุมบอลกันมั่วเหลือเกินนะ crewmate สามารถตี crewmate กันได้ crewmate สามารถตี murder นะหรือ crewmate ไปตี sheriff เนี่ยก็ได้เหมือนกันเนาะก็คะแนนในโหมดนี้นะผมมองว่าผมให้3/10เนาะ1คะแนนสำหรับความคิดสร้างสรรค์นะแล้วก็อีก2คะแนนอ่ะสำหรับความหลากหลายเนาะในเรื่องของที่ว่า crewmate สามารถตีได้ ทุกคนเนาะไม่ว่าจะเป็น murder crewmate กันเอง หรือจะเป็นตัวของ sheriff นะแต่อันนี้ก็คือความเห็นส่วนตัวนะครับผมนะหากความคิดเห็นของผมไม่ถูกใจใครคนไหนก็ต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมนะเนื้อหาภายในคลิปนี้ก็คงมีแต่เพียงเท่านี้นะครับผมนะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยเนาะเพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ภายในคลิปหน้ากันดีกว่าสำหรับคลิปนี้ bye จ้าตีเตียงกันให้สนุกนะครับแหมรอบนี้ไม่มีตัว F บังไว้ดีจัง